ตาตะไทย เป็นวิชาหลัดพระไทยพระไทยพระสวยอยู่ลำลองคองไว้ตาตะมวยตัวใช้เรือไม้ หนักสมัคร ขี้ขายเชียงสงบแต่ที่ลงไม่ขาดเหตุฝรั่งจากไปไอ้ไอ้คมคี สลาเรือจุกจักจักกะฮีพระประเทศไทยสวิตไทยไทยจึก
อ้าวต่อไปนักเรียน สวดมนต์ค่ะ ให้น้อง Aim ห้องแตงโมนำสวดมนต์นะคะ อาละหัง
ไม่ใช่
เอาทำอะไรคะทำอะไรคะ
ก็ต้องพูด
อ่าพูดว่าอะไรคะ
คาราสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ทายแม่ก็ดู
คาราสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังวัสเสมิกาภะวะหะโตภะวัตตาธัมโม อามานุสามิกาสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังมามามิกา จบแล้ว
เอาแล้วต้องอะไรกราบอะไรอีกคะ ต้องเป็นเด็กอะไรนะที่ท่องอะไรนะแม่จำไม่ได้อ่าไหนท่องยังไงคะ
แต่สิ่งดี คาร่าแต่สิ่งดี ฟังเด็กวันนี้
อะไรอีกนะ
เสร็จแล้ว
เอาแล้วจบแล้วเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ